เปิดฝาได้เปล่า ไม่ได้เหรอ อ่ะป้าเปิดให้อ่ะแม่เปิดให้แม่เปิดให้หน่อยนะ มาเดี๋ยวแม่เปิดให้นะ เอาแก้วมาแก้วมา นิดเดียวพอเลย โอ้ยโอเคฮ่าดีใจอาจ้า มัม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 นี่สาวมังคุด อร่อยไหมลูก อร่อยป่ะ ฮ่าไหนถามดิอ้า นี่โอ้โหสดดังด้วยลูก โอ้โหสดดังด้วย โอ้มีงามงามด้วย งามงามด้วยโอ้ยพอแล้วนะสองแก้วแล้วนะ งามงามงาม โอเคไหนทำมือเยี่ยมเยี่ยมดิ เยี่ยมเยี่ยมโอเคอันนี้วางไว้ไปกินตอนเย็นอีกนะ พอแล้วพอแล้วโอเค กินน้ำหน่อยลูก
ไปเอาน้ำให้
อ่ะ เดี๋ยวกินน้ำนะ โอ้โหนี่ กระดกเต้หมดยางกระดกเต้ในแก้วหมดยาง อ่ะกินน้ำตามหน่อยลูก
น้ำเร็ว เร็ว
อ่ะกินน้ำหน่อยกินน้ำหน่อยเร็ว
เร็ว
ส่งน้ำให้เขาเต้ น้ำหน่อยลูกน้ำอ่ะน้ำหน่อยเร็วเดี๋ยวให้กินอีกแล้ว
เอามาอ่ะ
เอาแล้วเดี๋ยวป้าให้กินอีกเอากินน้ำก่อน เอาน้ำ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  เอาใส่แก้วใส่แก้วใส่แก้ว
กระดก
อ่ะกินน้ำหน่อยกินน้ำเบาๆนี่เก่งมาก อาจจะได้ล้างแก้วด้วยอ่ะน้ำอีกไหม น้ำอีกหน่อยน้ำอีกหน่อยนี่ เอามามามา
กินน้ำแล้วกระดกแล้ว
กินน้ำหน่อยลูก อึ๊บนี่แข็งแรงแข็งแรง อึ๊บนี่ โอ้เธอชอบมากเลยน้ำมังคุด โอเคหมดแล้วลูกเอาปรบมือ เยี่ยมเยี่ยม เอาปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย อ่ะคืนแก้วแม่อ่ะให้แก้วแม่เก็บ
จ้าก่อนเธอจ้า
อ่ะทุจ้าก่อนทุจ้าก่อน
จ้าก่อนจ้าสวยๆ จ้าสวยๆก่อนเร็ว
ทุจ้า
จ้า
อ่ะเสร็จแล้วนะขอบคุณครับอ่ะขอบคุณย่างขอบคุณครับ